สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การประกาศนะครับนะของประธานาธิบดีปูตินนะในการที่เข้าไปนะปฏิบัติการพิเศษทางการทหารนะครับในยูเครนนะนับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมา และเมื่อมีการคว่ำบาตรนะครับเศรษฐกิจรัสเซียจากทางด้านสหรัฐนะครับและทางยุโรปเนี่ย รัสเซียก็โต้กลับนะครับโดยการที่รัสเซียนะแสดงเจตจำนงนะว่า นะจะ ถอดถอนนะจากระเบียบโลกเก่าหรือพูดง่ายก็คือนะการที่ไม่ใช้ดอลลาร์นั่นเองนะพยายามที่จะใช้เงินรูเบิลของตัวเองแล้วก็ใช้เรื่องทองคำนะครับเพราะฉะนั้นการประกาศนะเจตนารมณ์นะของทางด้านรัสเซียนะของปูตินเนี่ย ก็เป็นการฝืนระเบียบโลกเก่านะก็เพื่อจะ ใช้ระเบียบโลกใหม่นะต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญ ผมได้พูดให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่านะการศึกสงครามในอดีตที่ผ่านมานะครับในทุกสงครามในโลกใบนี้เนี่ย มันล้วนมาจากศูนย์กลางนะของอัตตาตัวตน เพราะฉะนั้นการที่ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยนะประกาศนะล้มระเบียบโลกเก่าเนี่ย มันระเบียบโลกเก่านี่แปลว่าอะไรฮะแปลว่าศูนย์กลางนะของอำนาจศูนย์กลางของความยิ่งใหญ่นะศูนย์กลางของความเป็นตัวตนนะของระเบียบโลกเก่าเนี่ย กำลังถูกท้าทายกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงไปโดยอำนาจใหม่ที่ผงาดขึ้นมาซึ่งส่วนนั้นนะมีรัสเซียอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการประกาศเช่นนั้นเนี่ยนะจริงๆแล้วก็มีความหมายนะก็คือการล้มตัวตนของผู้กุมอำนาจโลกเก่านั่นเอง คำถามคือนะตัวตนของผู้กุมอำนาจในระเบียบโลกเก่าเนี่ยคือตะวันตกเนี่ยจะยอมได้หรือไม่ ก็แน่นอนครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้นะฮะ เราจะวิเคราะห์คาดการณ์เหตุการณ์สถานการณ์นะในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยคลาดเคลื่อนไปเราจะคิดว่าสงครามนี้จะจบโดยรวดเร็วสงครามนี้นะความขัดแย้งนี้นะมันจะจบนะอย่าง เขาเรียกว่าสวยงามนะ happy ending นะแต่ในมุมมองถ้าเราเข้าใจนะการศึกสงครามที่ผ่านมาในอดีตในประวัติศาสตร์เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดจาก ศูนย์กลางของอัตตาตัวตนทั้งสิ้นเลยอัตตาตัวตนซึ่งโยงใยกับอำนาจความยิ่งใหญ่และผลประโยชน์นะเพราะนั้นต้องเข้าใจมองให้เห็นนะ เพราะการประกาศล้มระเบียบโลกเก่าก็คือการล้มตัวตนของผู้กุมอำนาจโลกเก่านั่นเองคำถามคือยอมได้ไหม นะหลายคนมองไม่ออกผมบอกว่า มันยอมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นการเผชิญหน้าของอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่จึงยอมกันไม่ได้นะครับเราถึงมองเห็นความปั่นป่วน ทางเศรษฐกิจการเงินนะเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกในขณะนี้ เพราะฉะนั้นทางวลาดิมีร์ปูตินเนี่ยจึงมีการประชุมเห็นไหมในสภานะของเขาเนี่ยสภาดูมาแล้วก็ยืนยันนะถึงการที่รัสเซียจะโต้ตอบ นะอย่างเขาเรียกว่าสุด เรียกว่าสุดอะไรนะสุดที่เต็มที่อ่ะนะอาจจะใช้ถึงสงครามนิวเคลียร์ก็อาจเป็นไปได้นะในการปกป้องตนเอง นะเพราะฉะนั้นในเกมหมากเนี่ย นะในเกมการสู้กันระหว่างสองขั้วอำนาจเก่ากับใหม่เนี่ย นะทางตะวันตกกับตะวันออกเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นหมากเกม นะซึ่งมันเป็นการเขาเรียกว่า มุ่งทำลายหรือการล้มตัวตนของอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง นะถ้าเรามองไม่เข้าใจนะฮะเราก็จะคิดว่ามันจบเร็วจบง่ายแต่ผมบอกแล้วว่าเมื่อมันเริ่มต้นขึ้นนะในยูเครนนะมันไม่จบง่ายเพราะว่าอะไรฮะ พอรัสเซียเมื่อเข้ายูเครนแล้วนะผลก็คือว่ามันเสียดุลของอำนาจทางตะวันตกนะเมื่อไม่ได้ยูเครนไปมันเสียดุลอำนาจแต่งั้นเองรัสเซียก็ปล่อยยูเครนไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเกมยูเครนเริ่มต้นแล้วเนี่ยมันจึงเป็นเกมที่ทางรัสเซียนะก็เผยออกมาให้เห็น ว่าไม่ยอมรับ นะในระเบียบอำนาจเก่าระเบียบโลกเก่า และรัสเซียก็จะเป็นผู้ที่ จะ เขาเรียกว่าฝืนนะจะเป็นผู้สร้างระเบียบโลกใหม่ เพราะฉะนั้นการล้มกัน นะครับของระเบียบโลกเก่าเนี่ยก็คือการล้มตัวตนของผู้กุมอำนาจโลกเก่านั่นเอง เราจึงมองเห็นทางสหรัฐและตะวันตกเนี่ยพอผ่านไปสองเดือนเนี่ยก็ไม่ยอม ก็ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามานะครับในยูเครนก็ยันกับรัสเซียไว้ไม่ยอมฮะ เพราะว่าเกมนี้มันหมายถึงว่าการล้ม นะของขั้วอำนาจ นะศูนย์กลาง นะแกนกลางของอำนาจนั่นเอง นะเราจึงมองเห็นนะการต่อสู้ที่ยืดเยื้อสงครามนี้ไม่จบง่ายฮะยืดเยื้อ นะถ้าเรามองออกนะ ถึง ทุกสงครามที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มันล้วนเกิดมาจากอัตตาตัวตนซึ่งเป็นแก่นกลางศูนย์กลางของอำนาจ ความยิ่งใหญ่และผลประโยชน์นะถ้า ตรงตัวตนนั้นถูกทำลายลง นะก็พูดง่ายๆนะก็เหมือนกับ ตายทั้งเป็น นะเราถึงคนที่เคยมีอำนาจยิ่งใหญ่ และมีผลประโยชน์ ถ้า กลับมากลายเป็นคนที่ นะ ไม่มีอำนาจไม่ยิ่งใหญ่ไร้ผลประโยชน์เนี่ย จะยอมรับกันได้หรือไม่ สำหรับบางคนก็บอกว่ามันเหมือนตายทั้งเป็นนะสู้ นะกันให้มันตายกันไปข้างดีกว่าตรงนี้แหละครับคือสงครามที่เกิดขึ้นมาในประวัติศาสตร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นก็คือการมีอัตตาตัวตนนะครับที่แรงกล้านั่นเอง การมีอัตตาตัวตนที่แรงกล้าเนี่ยแหละครับถ้าคนที่มีอัตตาตัวตนน้อยพูดง่ายคือคนตัวเล็กๆเนี่ย นะก็ไม่มีอะไรมากนะแต่ถ้าเกิดคนที่มีอัตตาตัวตนใหญ่ นะเคยมีอำนาจเคยยิ่งใหญ่เคยมีผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ จะยอมรับได้หรือไม่ นั่นนะครับผมบอกว่าให้เตรียมตัวระมัดระวัง สงครามอาจจะยืดเยื้อบานปลายและขยายวงใหญ่ขึ้นอาจจะนำไปสู่ สงคราม ใหญ่ในอนาคตได้นะครับฟังวินัยก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ